นี่คือ Chocova's Time สตรีมเมอร์สายม่วน ทุกคนสามารถกด Subscribe และเลือกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุก live stream ของเราได้ จะได้ไม่พลาดความม่วนจากเรา และนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราสามารถกดสมัคร member เข้ามาได้ แค่ 20 บาทก็สามารถเข้ามาเป็นแก๊งชานมกับพวกเราได้แล้วนะ
วันนี้เรามาลองเกม demo ตัวใหม่กันนะคะ คือ Wholesome Out and About นะ ที่อ่านคำโปรยเกมมามันก็คือเราจะเล่นเป็นนักสำรวจ เราก็มีปลูกผักทำ farm แล้วก็ช่วยเหลือชาวเมือง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเหมือนกับเกมปลูกผักทั่วๆไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ พอจังหวะกดเริ่มสตาร์ทอยู่ดีเพลงที่แบบดังๆอยู่ก็หายไปเลยนะ อันนี้ก็อะเป็นหน้าของการแต่งตัว ว้าว ก็เลือกได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้สีผิวเนาะ อันนี้หน้าตา จะต้องเลือกยังไงถึงจะได้หน้าตาน่ารักเหมือน ในหน้าปก อ๋อ แล้วก็นี้เลือกสีตาได้ ไหน โอเค แต่งตัวแบบสักครึ่ง โอ้ เลือกตาสีแต่ละข้างไม่เหมือนกันได้ด้วยนะ เอาว่ะ อันนี้ทรงผม โอเค อุ๊ย มีแบบว่า upper lower color เว้ย ก็คือไล่สีผมได้ด้วย ดูดี ดูเท่ นะ เรามันสายสีม่วงอยู่แล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่รถไฟฟ้านะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะแบบ เอ๊ะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนขอดูหน่อยสิ มีทรงผมอะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนทรงคล้ายๆแบบตอนแรกเนาะ ก็ทรงได้ประมาณนึงเลยนะ เอาจริงๆก็แบบไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ เลือกไม่ถูกจังหวะนี้ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ แล้วมีอันไหนอีก อ๋อ แล้วก็มีเลือกผมหน้าม้าแยกได้ด้วย ผมหน้าม้าจะแบบสีอื่นก็ได้ อ๋อ เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตรงแต่งหน้าข้างหน้าก็คือเลือกแบบว่าตกกระได้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วแบบว่าจะเลือกแบบจะเอาทุกอันก็ได้ อยากจะให้มีทุกอันก็ได้ ไม่ต้องแบบมีอันใดอันนึง อันนี้ก็เหมือนชีวิตจริงนะ ก็คือแบบนอนน้อยจนแบบล่องตาลึกอะไรเงี้ย ตกกระแบบพอกรุบกริบแล้วกันอันนี้อ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เลือกพวกจมูกอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็แต่งให้น่ารักได้ แต่งให้แบบ เป็นแบบที่เราต้องการได้ เฮ้ย เอาว่ะ แต่งตัว 3 ชั่วโมงไม่เกินจริง <laughs> คือจะให้แบบเป็นสวยก็ได้ เป็นตลกน่ารักก็ได้ ฉันชอบอันนี้ ฉันจะให้น้องแบบเป็น คือต้อง ถ้าเกิดจะยิ้มขนาดเนี้ย ก็คือไม่ต้องทาปากแล้วก็ได้ปะ อันนี้คือไอ้ปากแบบแรกที่เขาให้เรามาทุกคน โกรธ บึนปากใส่ <laughs> คว่ำแบบปากคว่ำก็มีอ่ะ อันนี้ปากเฉยๆ เรามาในเวแบบธรรมดาก่อนแล้วกันทุกคน เวธรรมดานะคะ ปากสีม่วง ฉันงงมากนะ ผมหน้ามาฉันเลือกไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็คิ้ว อย่าให้มันแบบ อย่าให้มันดุมากดิ คิ้ว ประมาณนี้ อ่ะ สีนี้ก็ได้ ดูแบบ ดูหน้าซอฟต์ลงขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีวงมีแว่นให้ใส่ได้ด้วยนะ เอ้ย น่ารักอ่ะ เธอฉันชอบแว่นอ่ะ แว่นแบบน่ารัก แว่นก็เลือกสีได้นะ นี่ แล้วจะเลือกสีตาทำไมวะ <laughs> โอ้ เจาะหู แต่ถ้าเกิดว่าเลือกบางอัน แล้วก็เจาะหู เจาะเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคน แบบฟีลแบบเจาะเท่าไหร่ก็ได้ จะเจาะกี่รูก็ได้ทั้งหมดนี้ที่แบบเขามีให้อ่ะ แบบเจาะได้หมด เจาะแก้มสองข้างแบบนี้ก็ได้ แล้วจะเจาะหูด้วยอีกก็ยังได้อะไรเงี้ย เฮ้ย เราว่า ค่อนข้างแบบ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย น่ารักเลยอ่ะ น่ารักเลย น่ารักเลย ต้องพูดเลยว่าน่ารักเลย อันนี้หูเหรอ จะระเบิดหูใส่เครื่องช่วยฟัง จะใส่แมสก็ได้ อยากมีหูเอว อยากหูไม่ธรรมดา หนวด ไม่เอาละกัน อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเสื้อผ้า เสื้อผ้าอาจจะยังไม่ได้แบบ มีให้เลือกเยอะนักนะทุกคน โอเค กางเกง ประมาณนี้ไหม ทุกคนคิดว่าไง หรืออันนี้น่าจะเข้ากว่า โอเค ก็ ไปประมาณนี้เลย pronoun ก็ต้องแบบเป็นชีป่ะ เดี๋ยวนะ ฉันลืมเปลี่ยนภาษาทุกคน แล้วก็ชื่อ ช็อกโกวา โปรนาวมันคำนำหน้าชื่อไม่ใช่เหรอ แล้วก็ เลือกเลย <laughs> โพท่าก่อนได้ด้วย เอาสิ เอาสิ เฮ้ย น่ารักนะ เธอ <laughs> เอ้ย คือแค่แบบโพท่าได้ก็ชอบแล้วปะ ของแบบเนี้ย เอ้า What ฉันทำอะไรผิดไปอ่ะทุกคน อย่าบอกว่าเดโมคือให้เล่นแค่นี้นะ แป๊บนึง